สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานมือสอดดำนะครับ มือสอดดำไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ เป็นงานไม้กระถินเทพาพ่นสีดำนะครับ ตัวนี้ 1,599 บาทนะครับ1599นะครับราคารวมส่งนะครับตัวนี้จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ 1,599 บาทนะครับ ราคาเมื่อก่อนอยู่ 1,799 นะครับตอนนี้ก็ลด ลงมา นานแล้วครับลดลงมา 1,599 บาท มา นานแล้วนะครับเป็นราคานี้เลยนะครับตั้งเป็นราคา 1,599 บาทให้เลยนะครับ เมื่อก่อน 1,799 นะครับตัวนี้ ทำคอกระถินเทพาพ่นสีดำนะครับไก Easy Lock สแตนเลสนะครับ ระบบไกตัวนี้รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับไก Easy Lock เรารับประกันให้ตลอดชีพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะซื้อไปเฉพาะไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ซื้อไกซื้อเป็นชุดรางชุดปืนไปรับประกันให้ตลอดชีพหมดนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับถอดน็อตออกนะครับน็อต3ตัวแล้วก็ยกออกมานะครับอย่าไปแกะไปรื้อข้างในนะครับห้ามรื้อนะครับ ห้ามไปตอกไปแต่งไปเจียไปรื้อมันนะครับถ้ามันกลับมาสภาพเดิมเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ลูกค้าออกเฉพาะค่าส่งนะครับ ส่งกลับมานะครับ เราซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเหมือนกันนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ ถ้ามันมีปัญหาได้ในอนาคตนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงสแตนเลสเกรดแข็งนะครับไม่สึกหรอง่ายนะครับ ไม่พังแน่นอนนะครับก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับแต่ถ้าในอนาคตมันมีปัญหาได้นะครับก็ส่งกลับมาเลยนะครับ เรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับปลายราง K1 นี่ครับ รางมีร่องเชือกนะครับเก็บสาย PE นะครับตัวนี้ เวลาใช้งานแล้วก็เอาสาย PE เข้าไปอยู่ในร่องนี้แล้วก็เอาวางไว้ใต้ลูกดอกนะครับวางไว้ใต้ลูกดอก นะครับ เวลาเรามัดลูกดอกเนี่ย ให้ปมเชือกมันอยู่ข้างล่างนะครับอย่าให้มันอยู่ข้างหรืออยู่ข้างบนนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่าง นะครับมัดแล้วหมุนให้มันปมมันอยู่ข้างล่างเวลาใส่ก็ เอาเชือกลงไปก่อนนะครับแล้วก็เอาลูกดอกทับนะครับให้ปมเชือกอยู่ใต้ลูกดอกนะครับปมเชือกอยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ให้ปมมันอยู่ข้างล่างของเงี่ยงลูกดอกแล้วก็ยกลูกดอกขึ้นปล่อยสายลงไปแล้วก็ลูกดอกทับสายไว้นะครับเสียบท่อเข้าไปแล้วก็หมุนเชือกให้ตึงนะครับให้เชือกมันลงไปอยู่ในร่องรางนะครับเนี่ยนะครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันจะพุ่งออกข้างหน้านะครับ เชือกมันจะเก็บอยู่ในรูนี้นะครับเวลาเรายิงเชือกมันจะพุ่งออกตรงรูนี้นะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ เชือกมันจะไม่ ไปพันกับปีกไม่พันกับยางนะครับเหมือนเราเอาไว้ข้างนอกนะครับเนี่ยเราฝังไว้ข้างในรางเลยเชือกมันก็จะไม่มีโอกาสหย่อนไปพันกับปีกกับยางนะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับเวลาเราใช้งานก็จะไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับราง K1 ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวปีกเนี่ยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม ทดสอบมาแล้วนะครับ ทดสอบความแข็งแรงมาแล้ว ปีกรับยางได้3รูนะครับเนี่ยผมทำมาให้3รูนะครับ รับยางนะครับ ใส่น็อตบูทแบบนี้นะครับ3รูนะครับ ถ้าจะไปใส่ยางเสริมก็สั่งน็อตบูทไปด้วยน็อตบูทคู่ละ30 บาทนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย30 บาทนะครับ ยางชุดละ100 บาทนะครับ ในอุปกรณ์ที่เราให้ไปก็จะมี ลูกดอก1ลูกท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ แล้วก็ยาง1ชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็น็อตบูท1ชุดนะครับ ถ้าจะไปใส่ยางเสริมก็สั่งน็อตบูทไปด้วยนะครับ30 บาท ต่อชุดนะครับ คือคู่หนึ่งนะครับ ซ้ายขวา30 บาท เรื่องความแข็งแรงของปีกเนี่ยผมทดลองใส่6เส้นให้ดูแล้วนะครับยาง ใส่6ชุด นะครับ มีคลิปการทดสอบไว้ให้ดูนะครับ ใส่ยางไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ปีกสแตนเลสเราเป็นเกรดแข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับตัวนี้แข็งแรงแน่นอน นะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม้เป็นไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับ นี่ครับไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับ เราจะพ่นสีดำลงไปนะครับ ในชั้นแรกนะครับ แล้วก็เคลือบทับนะครับ สีมันจะไม่ลอกนะครับ สีเนี่ยมันจะถูกเคลือบทับไว้นะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับ ในราคา 1,599 บาทนะครับ 1599 นะครับ รวมส่งให้แล้วนะครับ ราคานี้นะครับ เฉพาะค่าจัดส่งก็ ค่าจัดส่งนะครับ มันจะเริ่มต้นอยู่ที่190 บาทนะครับ จนไปถึง 400 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าจัดส่งแล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ นะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมันไม่เหมือนกล่องครีมนะครับ มันไม่เหมือนกล่องครีมกล่องเล็ก ๆ นะครับ พวกนั้นค่าส่งมันจะ 30 40 50 บาทนะครับ ถ้าเป็นกล่องครีมนะครับ ส่วนปืนเราเนี่ยเวลาเราห่อเนี่ยมันจะกล่องยาวนะครับ กล่องยาวแล้วก็กว้างนะครับ กว้าง 30 นะครับ กว้าง 30 ประมาณ 30 กว่าเซนนะครับ 30 เซน ยาวก็ประมาณเมตร30เลยนะครับ แล้วมีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 2 โลหน่อยๆนะครับ ก็ค่าจัดส่งมันก็จะแพงนะครับตัวนี้ แต่นะครับเรารวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ราคานี้ก็คือ 1,599 บาทนะครับ เรารวมค่าจัดส่งให้แล้ว เก็บปลายทางด้วยนะครับ ราคานี้ก็คือไปจ่ายที่หน้าบ้านเลยนะครับ 1,599 บาท รวมส่งนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0972688650 นะครับ แนะนำให้โทรมาสั่งซื้อเลยนะครับ อย่าไปหาช่องทางอื่นนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอมิจฉาชีพนะครับ ก็โทรมาเลยดีกว่านะครับ โทรเบอร์นี้นะครับ จะมีแอดมินเป็นผู้หญิงนะครับ คอยรับอยู่ตลอดนะครับ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ บอกรุ่นบอกราคานะครับ ว่าเราต้องการรุ่นไหนราคาไหนนะครับ เพราะปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ใครที่จำรุ่นจำราคาไม่ได้นะครับ ตอนโทรมาเนี่ย ก็ตอนที่เราดูคลิปนี้อยู่ก็จดไว้เลยนะครับ เราเห็นรุ่นไหนเราจดรุ่นนั้นไว้นะครับ จะโทรมาถามว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ มันมีเยอะนะครับ บอกไปเราก็ไม่รู้ว่ารูปทรงมันเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ ก็บอกไปก็ไม่รู้อยู่ดีว่าราคากี่บาทรูปทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ เราเห็นแบบไหนนะครับ เราต้องการสั่งแบบไหนเราก็สั่งแบบนั้นเลยนะครับ ก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับถ้าจำรุ่นจำคิดว่าเราจะจำไม่ได้เราก็จดไว้เลยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมือสอดกฐินเทพาพ่นดำนะครับต้องแจ้งด้วยนะครับแล้วก็จะมีรุ่นที่ไม่พ่นดำถ้ารุ่นไม่พ่นดำเนี่ยเราจะไม่ได้จัดโปรนะครับตัวนั้นจะราคาอยู่เท่าเดิมนะครับ ตัวที่เราจัดโปรให้ก็คือตัวนี้มือสอดกฐินเทพาพ่นสีดำนะครับถ้ามือสอดกฐินเทพาไม่พ่นสีดำราคาจะอยู่ 1,799 บาทเหมือนเดิมนะครับ1799นะครับตัวนั้น เพราะทำไมตัวนี้พ่นสีดำบางคนก็จะถามนะครับบางคนไม่เข้าใจบางคนก็จะถามว่าทำไมตัวพ่นสีมันต้องพ่นสีด้วยทำไม มันถูกกว่านะครับมันราคาเท่ากันครับจริงๆราคา 1,799 บาทเท่ากันนะครับตัวนี้คือเราจัดโปรให้นะครับเราจัดโปรโมชั่นให้ลดราคาให้มันก็เลยได้ราคาถูกนะครับปกติแล้วราคามัน 1,799 บาทเท่ากันนะครับ รุ่นนั้นไม่ได้จัดโปรนะครับเพราะเราไม่ค่อยได้ขายรุ่นนั้นนะครับ ก็เราเอารุ่นที่เราขายบ่อยๆนะครับ ขายดีๆนะครับมาจัดโปรให้นะครับ นี่ครับ ก็ใครอยากได้รุ่นนี้ก็สั่งเป็น มือสอดกฐินเทพาสีดำนะครับต้องบอกด้วยนะครับ มือสอดกฐินเทพาพ่นสีดำนะครับ 1,599 บาทรวมส่งจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดมีลูกดอก1ลูกยางท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดยาง1ชุดนะครับน็อตบูทให้นะครับ ใครต้องการใส่ยางเสริมเพิ่มยางนะครับก็สั่งน็อตบูทไปด้วยนะครับยาง100 บาทนะครับน็อตบูท30 บาทนะครับต่อคู่นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับท่อพร้อมสาย PE 100 บาทนะครับ ตามนี้นะครับประมาณนี้ จัดโปรให้ถูกแล้วนะครับ 1,599 บาทรวมส่งปลายทางนะครับตัวนี้ แล้วไม่ใช่ของแบบกระจอกกระจอกนะครับ ของดีๆนะครับราง K1 รางหนานะครับดู เป็นราง K1 นะครับรางหนามีร่องเก็บสาย PE นะครับมีความแม่นยำแน่นอนราง K1 มีการทดสอบอยู่ตลอดนะครับความแม่นยำความแข็งแรงนะครับ ปีกก็เป็นปีกสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ไกครับก็เป็นไกสแตนเลสมีการรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพอีกต่างหากนะครับในราคา 1,599 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆได้ของดีในราคาถูกนะครับ อุปกรณ์เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ก็คือ ที่ล็อกท่อก็เป็นสแตนเลสนะครับ รางเป็นรางอลูมิเนียมนะครับขนาดรางนะครับ ขนาดความยาวของรางเนี่ยตอนนี้ผม ทำเป็นเมตร23นะครับคือระยะ120นั่นแหละครับแต่ว่าผมเพิ่มปลายให้อีก3เซนนะครับก็จะเป็น ความยาวราง123เซนนะครับ หรือเมตร23นะครับแล้วก็ระยะ ตรงล็อกไกเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงล็อกไกไม่ใช่หูไกนะครับจากตรงล็อกไกเนี่ย ถึงตรงนี้ถึงตำแหน่งยางเนี่ยถึงตำแหน่งยางเนี่ยหรือประมาณใต้ปีกนะครับเกือบใต้ปีกเนี่ยตำแหน่งยางเนี่ย70เซนนะครับระยะชัก70นะครับ ระยะชัก70แล้วก็ทิ้งปลายนะครับปลายถึงประมาณนี้นะครับ40เซนนะครับ คือเอาง่ายๆก็คือระยะชัก 70 ปลาย4ทิ้งปลาย 40 นะครับตัวนี้ ระยะชัก 70 เซนทิ้งปลาย 40 เซนรางยาวเมตร 23 เซนนะครับ ก็ระยะชักมาตรฐานเลยนะครับ 70 เซนนะครับ ระยะชักมาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ สวยๆนะครับ สีดำเนียนๆนะครับทำสีให้เนียนๆทุกตัวนะครับ จับไม่มีสากมือแน่นอนนะครับเก็บงานเป็นอย่างดีนะครับ เก็บงานอย่างดีนะครับงานมือสอดไม้กระถินเทพาพ่นสีดำรุ่น 1,599 บาทนะครับรวมส่งปลายทางด้วยนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0972688650 นะครับ ตามนี้เลยแนะนำให้โทรมาอย่างที่บอกนะครับโทรมาสั่งเลยนะครับบอกชื่อที่อยู่กับแอดมินได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ